คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นเย็นวันนี้นะครับที่นนทบุรีเนี่ยอันนี้ก็เดือดเหมือนกันนะครับวัยรุ่นหัวร้อนนะครับ ชักอาวุธปืนยิงข่มขู่นะฮะใส่ศูนย์กู้ภัยนะครับเห็นว่าไม่พอใจว่าโดนเบิ้ลเครื่องใส่นะฮะนี่ครับคลิปเหตุการณ์นะฮะอันนี้เป็นช่วงที่
อืม
ชายสวมเสื้อลายดอกเนี่ยโอ้โหเห็นเห็นในมือไหมฮะถือปืนยาวมาเลย แล้วก็มีพฤติกรรมข่มขู่ด่าทอกลุ่มวัยรุ่นที่เล่นน้ำอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ ออกไปจากจุดเกิดเหตุนะฮะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับนี่นะครับอีกมุมหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าชายสองคนนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดฝั่งตรงข้ามกับกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเล่นน้ำอยู่ นี่นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ หนีกันคนละทิศคนละทางคือแตกกระเจิงนะฮะเพราะว่ามีการยิงใส่ จากการสอบถามนายเออายุสิบหกปีนะครับเขาบอกว่าสี่โมงเย็นวานนี้เนี่ยตอนแรก
เขาก็ ขับรถมาจอดไว้ตรงนี้
เขากับกลุ่มเพื่อนเนี่ย
แล้วก็แล้วเขาถามว่า
รวมตัวเล่นน้ำอยู่ที่หน้าศูนย์กู้ภัยแห่งนี้
มึงเบิ้ลรถทำไม
ระหว่างนั้นมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ผ่านมาแล้วก็เบิ้ลเครื่อง พวกตนก็เบิ้ลตอบโต้กลับไป
เออ
ต่างคนต่างเบิ้ลแต่เขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขากำลังซื้อน้ำแข็งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะคิดว่าฝั่งพวกเขาเนี่ยไปเบิ้ลใส่เขาหรือเปล่า ตะโกนด่ามาใส่ฝั่งพวกเขา ก่อนที่เขาจะขับรถออกจากร้านไปก็บอกว่าหลังจากนั้นผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ กลับมากับเพื่อนนะครับ ปรากฏว่าคือมีมีดยาวกับปืนลูกซองยาวมาด้วยเมื่อมาถึงเขาก็เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาใส่ทางฝั่งพวกเขาเลยนะฮะพร้อมกับอาวุธนะครับมีดยาวปืนลูกซองยาวเข้ามาที่ศูนย์กู้ภัยตอนแรกเนี่ยเหมือนกับยิงใส่หลังคาก่อน
อืม
ยิงใส่หลังคาไปก่อนหนึ่งนัดทำให้กลุ่มพวกเขาเนี่ยตอนแรกกำลังเล่นน้ำกันอยู่ก็ตกใจหนีกันแตกกระเจิงเลยนะครับปรากฏว่าชายคนนี้ยังไม่จบนะฮะเดินไปยิงอีกทีที่ด้านหน้าศูนย์อีกหนึ่งนัด หลังจากก่อเหตุเสร็จก็ขึ้นจักรยานยนต์หลบหนีไป ทางฝั่งที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จักนะเขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องมาก่อน คาดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะ
ขับรถมาแล้วเขาบอกว่า มึงเบิ้ลใส่กูเหรอผมผมก็บอกผมขอโทษแล้วผมไม่รู้ว่าด้วยว่าเขาเป็นใครผมก็ขอโทษไปแล้วเขาควักมีดออกมาเขาจะมาแทงผมผมก็เดินถอยหลังแล้วเขาแล้วเขาพุ่งมาหาผม แล้วเขาก็คว้าปืนกับเพื่อนจะมายิงผม
แล้วเขายิงเข้าไหน
เขาน่าจะยิงขึ้นบนฟ้า
เขายิงขึ้นบนฟ้า
ใช่ครับ
ไม่ได้ยิงใส่เรา
ไม่ยิงใส่ผมครับ
แต่เราไม่ได้มีเรื่องอะไรเขา
ใช่ครับผมไม่มีเรื่องอะไรกับเขาเลย
คือเขาเบิ้ลรถเบิ้ลรถแล้วเขาบอกว่ามาดิมาดิมึงมาดิอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าตำรวจทำงานเร็วฮะคุณผู้ชมครับนี่ครับสามารถไปรวบตัวสองคนนี้ได้แล้วนะครับคนหนึ่งชื่อนายบอยอายุสี่อายุสี่สิบห้าปีแล้วนะฮะ
ตัวผมก็มันไม่ได้ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยความบันดาลโทสะพี่
นายบอยเนี่ยเป็นคนยิงปืน
คือใครท้าก็ต้องโมโหกันนะพี่
อีกคนคือคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายสมเกียรติอายุสามสิบห้าปี
ไม่พี่ผมผมกินครับ
ของกลางคืออาวุธปืนลูกซองยาวนะครับ
มึงลดความห้าวลงหน่อยครับ
มีทะเบียนหนึ่งกระบอกแล้วก็มีซองปืนลูกซองแบบหนังหนึ่งซองและรถจักรยานยนต์ของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
คือไม่รู้จักกันเลยพี่ผมแค่วิ่งไปซื้อน้ำแข็งพี่แล้วคือท้าทายผมอะไรเงี้ยครับ
ปรากฏว่าจากการสอบถามในบอยที่ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าเนี่ยเจ้าตัวสารภาพว่าด้วยความที่ตัวเองถูกกลุ่มผู้เสียหายด่าทอก่อนมีการพูดจาท้าทายก่อนตัวเองจึงกลับไปเอาปืนและเอามีดมาหวังจะข่มขู่ยืนยันไม่ได้คิดจะทำร้ายจริงแต่เขาเจ็บใจที่ถูกฝั่งกลุ่มผู้เสียหายที่อายุน้อยกว่าพวกเขาเนี่ยพูดจาท้าทายใส่
ไปยังไงฮะคือเขาเบิ้ลรถเบิ้ลรถแล้วเขาบอกว่ามาดิมาดิมาดิอะไรอย่างเงี้ยครับให้เลยครับตัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยความบันดาลโทสะพี่ครับคือใครท้าก็ต้องโมโหเหมือนกันนะพี่ครับคือเขาเบิ้ลรถเบิ้ลรถแล้วเขาบอกว่ามาดิมาดิมาดิอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเนี่ยกลับไปเอาอาวุธมาเลยอ่ะ กลับไปเอาอาวุธมาแล้วก็เนี่ยก่อเหตุนะฮะตำรวจก็คุมตัวไปสอบเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหานะครับร่วมกันมีอาวุธปืน
ตัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยความบันดาลโทสะพี่ครับ
และเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็หาพกอาวุธด้วยในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตแล้วล่าสุดนะครับก็เจอเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาสำหรับนายบอยก็คือเป็นคนยิงนี่นะฮะเจอข้อหายิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชนนะฮะคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย